สวัสดีครับวันนี้ลุงตี๋ตะวันแดงนะครับมาอยู่ที่อำเภอทุ่งเสลี่ยมนะครับจังหวัดสุโขทัยนะครับมาดูแปลงนาของป้าออนนะครับวันนี้หว่านข้าวได้วันที่10แล้วจากที่เรามาทำคลิปกันมารอบที่แล้วนะครับตอนระหว่างการหมัก
ค่ะ
ตอนนี้ก็ได้หว่านข้าวลงไปก็ ผลงานนะครับโดนฝน ต้องมาคุยกับป้านะครับว่าโดนฝนมากี่วันแล้ว
ค่ะ
ครับป้าอันนี้โดนฝนมากี่วันแล้ว
3 วัน
3 วันนะครับอันนี้คือน้ำกำลังระบายออกนะครับน้ำเยอะเลยแล้วก็
อืม
ระหว่างที่ป้าหมักและหว่านข้าวเนี่ยผลแตกต่างกับรอบที่แล้วป้า คุยให้ฟังหน่อย
ผลแตกต่างคือจะ
เมื่อรอบที่แล้วกับรอบนี้ความแตกต่างยังไงบ้าง
คือรอบที่แล้วน่ะ จะมองเห็นเมล็ดข้าวดีดที่ว่ามันสูงกว่าข้าวจริง
มันจะขึ้นมา
อืม
มันจะขึ้นมาพร้อมกันแต่มันจะสูงกว่า
พร้อมกันเลยเหรอครับ
แต่
อ๋อ
อืม
มามองตอนนี้ณ10 วัน เรา
คือ
ค่ะ
ก็มองไม่ค่อยเห็นเนาะ
ยังม
แต่เดี๋ยวเรา
อืม
องไม่รู้
ก็จะมามองกันอีกครั้งหนึ่งตอนที่
อืม
อืม
ข้าวได้สักเดือน
ใช่ข้าวดีดเราจะโชว์ตัวตอนเดือนหนึ่งนะครับ
ค่ะ ข้าว10 วันทุกคน
แล้วอันนี้พื้นนะป้าพื้นสะอาดดีไหม
สะอาดดี เพราะว่าหมักตองแปด
สะอาดดีนะ
อ่า
ครับ
ดินสะอาดเกลี้ยงเลยเนาะ
เลนเละ ดินสวย
อืม
โอ้ยสวยมากเลยป้า
ดินน่ะดูสิไม่มี หญ้าอะไรขึ้นเลยตอซังก็ไม่เห็น
อืมข้าว ก็ขึ้นสวย
สะอาดมากเนาะแปลงนา แล้วข้าวขึ้นสม่ำเสมอดีทั้งแปลงเลย
เขียวด้วย
ใช่ค่ะ
ใส่ไอ้เนี่ย
ใส่ตอนคุมเลนใช่ไหมป้า
ใส่ตอนคุมเลนไอ้เนี่ย
เร่งรากขยายกอ
เร่งรากขยายกอด้วย
อืม
ใส่เร่งรากขยายกอ
แต่ไม่ใช่ใส่เยอะใส่นิดเดียว
อืม
เพราะขวดหนึ่งได้ตั้ง40 ไร่
ใช่ค่ะ
อืมครับผมตอนคุมเลนจะใช้ได้เยอะ อันนี้ก็ความสมบูรณ์นะครับหลังจากการหมักนะครับ
อ่า
อินทรีย์วัตถุที่โดนย่อยสลายนะครับแล้วก็ดินที่แข็งกระด้างนะครับก็จะมาฟูแล้วก็พื้นที่การหาอาหารของรากข้าวก็จะเยอะขึ้นนะครับอันนี้ข้าวก็จะสมบูรณ์เขียวงามเลย
ค่ะ ป้าเห็นข้าวแล้วเป็นยังไงคะปลื้มไหม
ชื่นใจจะปลื้มใจเพราะมันโตเร็ว
อืม
จ้ะ
อืม
โตเร็ว
สวยเลยเนาะ
10 วัน
สวยแล้วก็เขียว ไม่
เราก็ปลื้ม
จ้ะ
ครับ
เห็นแล้วประทับใจมากเลยป้า คือฝนกระหน่ำตลอดแล้วก็ไม่คิดว่าข้าวจะสวยได้ขนาดนี้
จะ ใช่
ก็โตดีครับ
ค่ะถือว่าสมบูรณ์มาก
อืม
ก็เป็นอีกหนึ่งผลงานเนาะที่เราประทับใจมากๆเลยค่ะทุกคน
ครับ อันนี้เรามาดูกันเรื่องข้าวนะครับเดี๋ยวเรื่องข้าวดีดเรามาตามกันรอบหน้า
ค่ะ
ใช่
เดี๋ยวเรามาดูกันรอบหน้าและรอบต่อๆไป
ค่ะ ว่าแปลงนาแปลงนี้ข้าวดีดจะลดไปกี่เปอร์เซ็นต์นะคะจากที่ข้าวดีดเกิน100%
ครับ
ใช่
นะคะใช้ตองแปดไปแล้ว ก็ฝากติดตามผลงานด้วยนะคะที่นาป้าบางออนทุ่งเสลี่ยมสุโขทัยค่ะ
ครับ
ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะคะสวัสดีค่ะ